และนี่คือ skill การกดดิ่งขอหนมของเฮียเยอะทุกคน โอ้โห ข้างบ้านถือแบงค์มารอแล้วนะนึกว่ารถไอติมมาโอ้ส่วนลูกคนเล็กล่ะ นี่นี่รุ่นนี้เขาไม่ใช้มือนะครับทุกคน advance จ้าใช้คางกดไปเลยไหนลองอีกทีดิ อย่างเฟี้ยวค่ะ ตัดภาพไปที่เจ้ายามทุกคน ถีบเลยจ้ะ ตวัดมาใกล้ๆมือหน่อยเฮียเออจะได้ง่าย ต้องซ่อนแล้วนะทุกคนกระดิ่งเนี่ยยิ่งเป็นขนมโปรดยิ่งหนักเลยไหนๆก็กดดิ่งเรียกเหมือนรถไอติมมาหน้าบ้านแล้วเนาะก็ทำไอติมให้กินซะเลย บีบไปเลยจ้าบีบไปกินไปเต็มกี่โมงจ้าบอกด้วยและนี่คือ VIF Soft Cream น้องหมานะคะทุกคนเด็กๆชอบมาก ฉีกซองบีบทานแบบนี้ก็ฟินนะคะหรือจะทำเป็นไอติมแช่เย็นดับร้อนแบบที่เราทำก็ได้เช่นกันค่ะ เขามีหลายรสชาตินะทุกคนเด็กๆสลับทานได้ไม่เบื่อ เป็นขนมที่ทานเล่นแล้วก็ได้ประโยชน์ด้วยนะคะเพราะเขาจะมีเสริมวิตามินที่ต่างกันไปในแต่ละรสชาตินะคะอุ้ยแล้วนี่หน้าตาไอติมของเราทุกคนน่ากินด้วยน่ารักด้วย อันนี้ให้หมีขาวด้วยทุกคนให้หมีกินหมีไง <laughs> เด็กๆ อร่อยได้แบบไม่ต้องกังวลเพราะว่า VIF Soft Cream เนี่ยเขาไม่ใส่เกลือนะคะไม่ใส่วัตถุกันเสียค่ะ ดีต่อน้องหมาแน่นอนอันนี้ชัวร์เลย เด็กๆก็กินกันแบบฟินเลย ฟินกันไปยาวๆเลยจ้าชอบยกแก๊งเลย วิธีทำให้ลูกรักมันง่ายมากทุกคนก็แค่มี VIF Soft Cream นะคะลูกก็รักลูกก็หลงแล้วจ้า